เฮ้ยก็ก็เอาปลาเข้าไปสิ เฮ้ย เฮ้ย เอาไปเลยเอาเอาไป อือ กินแป๊บ
น้องปานให้ไปกี่อันแล้วเนี่ยพี่โปให้กี่อันนะครับผม ย่า เอา อีกหน่อยไหม
โอ้โหมันขี้เต็มเลย โอ้โห ยังไม่อิ่มเลยอะ
น้องปานบอกยังไม่อิ่มเลย มีสามตัวนะครับ
เอา
ที่นาเฮียใช้สุพรรณบุรีครับ
ให้บอกก็จะมีสามตัวนู่นอ่ะ
อ้าวมีสี่เหรอโอ้นอนอยู่ตัวนึงเนาะ
เฮ้ยอย่าละ จะให้สาม แอะ
น้องปานเอาเท้าเหยียบขี้ควายหน่อยไหม
ฮะ
เอาเท้าเหยียบขี้ควายหน่อยไหม เอาไหมดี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 พี่โป
โอ้โห
ดีดีปล่อยปล่อยปล่อย
กินเยอะอ่ะ ไอตัวนี้มันกินเยอะเกิน
เวลามันกินเสร็จต้องปล่อยนะครับ
ได้แบ่งตัวอื่นกินบ้างเลย
เออ
แม่ตัวอื่นกินบ้าง
ต้องแบ่งบ้าง พอแล้วมั้งพี่โป
หนูไม่อยากพอ
พอแล้วเนาะ
เพราะว่าตอนนี้มันไม่อิ่ม
อืม